ตั้งใจกินสวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ตั้งใจกินพาพี่น้องมากิน มาม่าต้มยำหมูสับ เต้าหู้ ชื่อยาวแหน่เด้อจ้ะ เห็นเลื่อนฟีดเห็นเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นตาแซ่บก็เลยเฮ็ดกินจ้ะ ตั้งใจกินขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับตั้งใจกิน มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกันค่ะ หอมหอม ซดน้ำก่อนเด้อจ้ะ จี๊ดจ๊าดเลยจ้ะ แซ่บคัก โอ้โอ้โอ้ เกือบคว่ำ ฮ้อนๆ อยู่เลยจ้ะ เบิ่งควันจ้ะ อายทวนๆ อยู่ เส้นยาวดีคัก มาค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ แซ่บมาก แซ่บ อร่อยมาก ใส่คะน้าลวกมานำจ้ะ ฟินมากค่ะ แซ่บ แซ่บจนลืมเห็ดจ้ะ มื้อนี้ผักสลัดบ่กินเด้อจ้า ขออนุญาตเอามาประดับซื่อๆ เด้อจ้า ฮ้อนเหงื่อแตกเลยจ้ะ เหงื่อเต็มหน้าเลยจ้ะ แซ่บ คำใหญ่ๆ เลยค่ะ เกือบสำลักคำสุดท้ายจ้ะ แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้เดี๋ยวก็สิลงไปเล็มอีกเนาะจ้ะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่รับชมมาจนจบคลิป แต่คลิปนี้กินบ่สุภาพ กินบ่เรียบร้อย กินมูมมาม กินเสียงดังก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กับตั้งใจกินนำแน่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ